สวัสดีครับทุกท่านสำหรับวันนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์การรบกันในยูเครนกันอย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดสำนักงานเสนาธิการทหารสูงสุดของยูเครนได้รายงานเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ว่ารัสเซียมีการสูญเสียกำลังพลไปประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ นาย ในการรบที่ยูเครนนับตั้งแต่ที่รัสเซียได้เริ่มเปิดฉากรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวเลขดังกล่าวรวมถึงยอดการสูญเสียกำลังพลจำนวน แปดร้อย นายของกองกำลังรัสเซียในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา รายงานระบุว่ารัสเซียได้สูญเสียอาวุธหนัก เช่นรถถังจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คัน รถหุ้มเกราะ สองหมื่นสี่พันยี่สิบแปด คัน ยานพาหนะอื่นๆ เช่นรถขนส่งทางการทหาร เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบแปด คัน ปืนใหญ่สนาม สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบสี่ กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ระบบ ระบบป้องกันภัยอากาศ หนึ่งพันสามร้อย ระบบ เครื่องบินทางการทหาร สี่ร้อยสามสิบห้า ลำ เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ลำ โดรน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสอง ลำ เรือรบขนาดใหญ่และขนาดเล็กรวมกันจำนวน ยี่สิบแปด ลำ และเรือดำน้ำอีกจำนวน สอง ลำ นับว่าเป็นการสูญเสียที่หนักมากนะครับ สำหรับการรบกันในระยะเวลา สาม ปีกว่า อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวแอดมินก็ไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างอิสระซึ่งคาดว่าทั้งทางฝั่งของยูเครนและรัสเซียก็น่าจะมีการแต่งเติมตัวเลขเพื่อเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับฝ่ายของตนเองอยู่แล้ว เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของสงครามข้อมูลข่าวสารนะครับ แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้วิจารณญาณของตนเองในการรับชม แต่ว่ากองทัพยูเครนสามารถสู้กับกองทัพรัสเซีย ซึ่งเป็นกองทัพอันดับสองของโลกมาได้ขนาดนี้ ก็นับว่าพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมากแล้วครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องสำคัญของคลิปนี้กันเลย โดยล่าสุดมีรายงานว่ายูเครนได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้กลับในทิศทางของแคว้น Zaporizhzhia และสามารถประสบผลสำเร็จในระดับยุทธวิธีได้อย่างน่าสนใจครับ เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นทางตอนใต้ของเมืองในแคว้น Zaporizhzhia โดยกองพันจู่โจมที่ สี่เจ็ดห้า ได้ดำเนินการโจมตีแบบฉาบฉวย อาศัยสภาพอากาศที่มีหมอกลงหนาและข้อมูลข่าวกรองที่มีความแม่นยำเป็นตัวแปรสำคัญ ผลลัพธ์คือนักรบยูเครนสามารถขับไล่ทหารของรัสเซียออกจากตำแหน่งสำคัญได้หลายจุด ซึ่งก่อนหน้านี้ฝ่ายรัสเซียเตรียมใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นฐานสำหรับในการรุกต่อไปในแนวรบทางด้านใต้ อย่างไรก็ตามรายละเอียดเชิงลึกยังมีจำกัด เนื่องจากแหล่งข่าวไม่ได้เปิดเผยพิกัด หรือจุดยุทธศาสตร์แบบชัดเจน เพื่อความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่ เราจึงต้องรอการยืนยันเพิ่มเติมในระยะต่อไปครับ ก่อนหน้านี้ยูเครนก็เคยเปิดปฏิบัติการตอบโต้กลับขนาดเล็กในหลายพื้นที่ บางครั้งก็ประสบความสำเร็จ ส่วนบางครั้งก็ต้องสูญเสียรถถัง ยานเกราะไม่ต่างจากฝ่ายของรัสเซีย เพราะว่าสงครามในยุคปัจจุบัน โดรนได้กลายเป็นตัวแปรสำคัญ โดยเฉพาะการโจมตีจากแนวหลัง หรือว่ามุมอับของสนามรบ จากภาพขบวนยานเกราะของยูเครน มีการคาดการณ์ว่าอาจติดตั้งระบบป้องกันโดรน และเสริมเกราะเพิ่มเติมหลายจุด เพื่อเพิ่มโอกาสรอดระหว่างการเคลื่อนที่ เป้าหมายสำคัญของขบวนนี้ก็คือ การนำพาฐานราบเข้าสู่พื้นที่ปะทะให้ได้อย่างปลอดภัยที่สุด คำถามสำคัญคือ ทำไมยูเครนถึงเลือกบุกในจังหวะนี้ ทั้งนี้มีการวิเคราะห์กันว่ากองทัพรัสเซียกำลังเผชิญปัญหาด้านการสื่อสาร รวมถึงข้อจำกัดบางส่วนในการใช้งานระบบดาวเทียมสตาร์ลิงก์ ขณะเดียวกันสภาพอากาศที่แปรปรวนในพื้นที่ทางตอนใต้ ก็ทำให้การตรวจการทางอากาศของกองทัพรัสเซียทำได้ยากมากยิ่งขึ้น การเคลื่อนกำลังแบบคอนวอยในลักษณะนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมาก แต่ถ้าหากว่าสภาพอากาศปิด บดบังการมองเห็นจากโดรนตรวจการทางอากาศ ก็อาจช่วยให้ขบวนคอนวอยของยูเครน สามารถนำกำลังรบไปถึงแนวหน้า โดยที่ไม่ถูกทำลายระหว่างทาง คุณเดนิส บล็อกเกอร์ทางการทหารชาวยูเครนได้ให้ความคิดเห็นว่า ในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ โดยเฉพาะแถบ Zaporizhzhia มักมีสภาพอากาศที่แปรปรวนมากกว่าพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน โดยเฉพาะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งสิ่งนี้กลายเป็นหน้าต่างโอกาสสำคัญสำหรับฝ่ายที่กล้าตัดสินใจลงมือบุก ภาพจากโดรนในช่วงสุดท้าย แสดงเห็นว่าทหารราบของยูเครน สามารถเข้าเคลียร์สนามเพลาะของรัสเซียได้สำเร็จ แม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นชัยชนะขนาดเล็ก แต่ก็ถือว่าเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก เพราะตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ยูเครนมักอยู่ในสถานะตั้งรับซะมากกว่าครับ เหตุการณ์นี้จึงสะท้อนให้เห็นว่า เมื่อพวกเขามีข้อมูลที่แม่นยำ สภาพอากาศเป็นใจ และการบังคับบัญชาที่มีประสิทธิภาพ การตอบโต้กลับก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้เช่นกัน นี่คือตัวอย่างของการรอจังหวะอย่างอดทน และลงมือเมื่อความได้เปรียบเอนเข้าหาตัวเอง พวกเขาทำเพื่อขับไล่ผู้รุกรานออกจากแผ่นดินเกิดของยูเครน ในเวลาที่มีความเหมาะสมเช่นนี้ครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมวิธีเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก ของยูเครน ได้ทำการยิงโดรนพลีชีพแบบเกรลานสองของรัสเซียตก โดยใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม ซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาพที่เรามักไม่ได้เห็นบ่อยๆนะครับ ที่ยูเครนจะใช้อาวุธราคาแพงในการโจมตีโดรนพลีชีพจากรัสเซีย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเขาก็จะใช้สิ่งนี้ยิงขีปนาวุธร่อน หรือว่าเครื่องบินรบของรัสเซีย อย่างไรก็ตามสิ่งนี้มันก็มีเหตุผลในตัวของมันครับ โดยถ้าหากว่าเรานำราคาของขีปนาวุธกับราคาของโดรนรัสเซียมาหักลบกัน ยูเครนนั้นก็เป็นฝ่ายขาดทุนแบบยับยับอยู่แล้วครับ แต่ในอีกมุมเมื่อโดรนดังกล่าวของรัสเซียได้หลุดเข้ามาในวงป้องกันชั้นในสุด และกำลังมุ่งหน้าเข้าหาโรงพยาบาล โรงไฟฟ้า หรือย่านที่พักอาศัย นักบินยูเครนจะไม่เสียเวลาคำนวณราคาขีปนาวุธอย่างแน่นอน ต่อให้ต้องใช้ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกละ หนึ่งล้านถึง สองล้านดอลลาร์ เพื่อแลกกับโดรนติดระเบิดของรัสเซีย ราคา ห้าหมื่น ดอลลาร์ นักบินของยูเครนก็จำเป็นต้องยิงขีปนาวุธออกไปอยู่ดี เพื่อปกป้องพลเรือนของตนเอง นี่คือเหตุผลสำคัญที่การใช้ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ ยังคงมีความจำเป็นในบางสถานการณ์ครับ ส่วนการโจมตีทางอากาศครั้งล่าสุดจากรัสเซีย พวกเขามุ่งโจมตีไปที่กรุงเคียฟและเมืองอื่นๆ ในช่วงที่เวลาหนาวจัด โดยตั้งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานพลเรือน และโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครน ก็คือวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยโจมตีหลายร้อยลำนะครับ โดยการโจมตีของรัสเซียก็สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อระบบโครงข่ายพลังงานของยูเครนทำให้ต้องมีการตัดกระแสไฟเป็นระยะเวลานาน ท่ามกลางอุณหภูมิที่มีความหนาวจัด ชาวยูเครนจำนวนมาก ต้องทนทุกข์ทรมานจากการไม่มีเครื่องทำความร้อน เนื่องจากอุณหภูมิที่ลดลงถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียส ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ยูเครนเรียกการโจมตีลักษณะนี้ของรัสเซียว่าเป็นการก่อการร้ายต่อพลเรือน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย หากว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ